สวัสดีครับขอต้อนรับกลับสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับรายการของเราเป็นรายการที่นำเสนอข่าวสารฟุตบอลต่างประเทศนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกันรายการของเราจะอัพคลิปลง YouTube ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลาประมาณบ่ายโมง ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันเข้ามาดูคลิปของเรากันเยอะๆนะครับแล้วก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ยังมีฟุตบอลลงเล่นหลายคู่หลายรายการกันเหมือนเดิมลีกที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษทีมปีศาจแดง manchesterunited เปิดบ้านชนะทีม chelsea สองประตูต่อหนึ่งทีมแอสตันวิลล่าชนะทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งประตูต่อศูนย์และทีม liverpool บุกไปชนะทีมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสองประตูต่อศูนย์ส่วนคู่ที่น่าสนใจในลีกอื่นๆทีมลียองบุกไปแพ้ทีมมาร์เซย์ศูนย์ประตูต่อสองในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสและทีมสตุตการ์ดเปิดบ้านชนะทีมดอร์ทมุนด์สองประตูต่อศูนย์ในศึกฟุตบอลถ้วย เด เอฟ เบโพคาลและทีมเลเวอร์คูเซ่นยังคงแรงอย่างต่อเนื่องเปิดบ้านชนะทีมพาเดอร์บอร์นสามประตูต่อหนึ่งผ่านเข้ารอบต่อไปได้สำเร็จส่วนผลบอลคู่อื่นๆรายการอื่นๆเพื่อนๆสามารถดูผลจากทางหน้าจอได้เลยครับตอนนี้เราไปฟังข่าวสารฟุตบอลกันเลยดีกว่า วันนี้เรามาเริ่มข่าวแรกที่ทีมท็อตแนมฮอสเปอร์กันก่อนเป็นข่าวการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับนักเตะฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่าสโมสรท็อตแนมฮอสเปอร์ได้ตัดสินใจที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเฟรเซอร์ฟอสเตอร์นักเตะผู้รักษาประตูชาวอังกฤษอายุ สามสิบห้า ปีของทีมไก่เดือยทองอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วโดยนักเตะได้ตกลงเซ็นสัญญาอยู่กับทีมไก่เดือยทองจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมเรือใบสีฟ้าฟาบริซิโอโรมาโนได้ออกมายืนยันอีกครั้งว่าคานวินฟิลิปนักเตะมิดฟิลด์ตัวรับทีมชาติอังกฤษอายุ ยี่สิบแปด ปีของทีมแมนซิตี้ จะออกจากทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้เพื่อต้องการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอและที่ผ่านมามีข่าวว่าทีมนิวคาสเซิลสนใจที่จะคว้าตัวนักเตะรายนี้ทางฟาบริซิโอโรมาโนก็ได้ออกมาบอกอีกครั้งว่าการที่ทีมนิวคาสเซิลจะตัดสินใจที่จะซื้อนักเตะคนใดนั้นจะต้องดูสถานการณ์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของพวกเขาก่อนว่าเป็นอย่างไรแล้วถึงค่อยมาตัดสินใจอีกครั้งว่าจะซื้อผู้เล่นคนใดมาเสริมทัพ ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีม liverpool ที่ผ่านมามันมีข่าวว่าทีมหงส์แดงยังมีความสนใจที่จะคว้าตัวนักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์เข้ามาเพิ่มและได้ให้ความสนใจที่จะคว้าตัวโจซัวคิมมิดนักเตะมิดฟิลด์ของทีมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกและดักลาสหลุยนักเตะมิดฟิลด์ของทีมแอสตันวิลล่าซึ่งในเรื่องนี้นิวโจนเจ้าพ่อสายข่าว liverpool ได้ออกมาบอกว่าทีมหงส์แดงได้ซื้อนักเตะตำแหน่งมิดฟิลด์จำนวนมากในช่วงซัมเมอร์มาแล้วผมจะรู้สึกแปลกใจมากถ้าทีมหงส์แดงจะซื้อนักเตะตำแหน่งมิดฟิลด์มาเสริมทัพอีกในเดือนมกราคมนี้โดยเฉพาะโจซัวคิมมิดนักเตะที่มีอายุ ยี่สิบแปด ปีแล้วซึ่งมันไม่ใช่สเปคนักเตะที่ทีมหงส์แดงต้องการพวกเขาต้องการนักเตะอายุน้อยยกเว้นว่ามีสถานการณ์บีบบังคับอย่างเช่นเหตุการณ์ที่มีผู้เล่นตัวหลักได้รับบาดเจ็บมากมายหลายคนพวกเขาก็อาจจะมีความจำเป็นต้องมีการซื้อตัวผู้เล่นอายุมากมาเสริมทัพก็เป็นไปได้ และอีกหนึ่งข่าวของทีม liverpool เอียนดอยผู้สื่อข่าวสายหงแดงของสื่อ liverpool แอคโคเขาได้รายงานว่าโจเอลมาติดนักเตะกองหลังชาวเยอรมันอายุ สามสิบสอง ปีของทีมหงแดงได้รับอาการบาดเจ็บที่เข่าขวาจากเกมที่ทีมหงแดงเปิดบ้านชนะทีมฟูแล่ม สี่ประตูต่อสาม และเมื่อเขาได้รับการสแกนที่หัวเข่าอย่างละเอียดพบว่าเขาได้รับอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดทำให้เขาพลาดลงเล่นช่วยทีมหงแดงช่วงที่เหลือของฤดูกาลอย่างแน่นอนแล้วและที่สำคัญสัญญาของเขากับทีมหงแดงก็จะหมดลงในฤดูกาลนี้แล้วด้วยนั่นอาจจะหมายถึงว่าเกมที่ทีมหงแดงเปิดบ้านชนะทีมฟูแล่ม สี่ประตูต่อสามนั้นอาจจะเป็นนัดสุดท้ายของเขากับทีมหงแดงก็เป็นไปได้ถ้าหากว่าเขาไม่ได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่จากทีมหงแดงและนักเตะหงแดงที่ได้รับบาดเจ็บเพิ่มอีกหนึ่งคนก็คืออเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์นักเตะมิดฟิลด์ของทีมเขาได้รับอาการบาดเจ็บในเกมล่าสุดที่ทีมหงแดงบุกไปชนะทีมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสองประตูต่อศูนย์เมื่อคืนที่ผ่านมาเขาได้รับอาการบาดเจ็บจากการโดนนักเตะเชฟยูเหยียบไปยังแผลเก่าที่หัวเข่าแผลซึ่งที่มีการเย็บไว้แต่เมื่อพอเขาโดนนักเตะเชฟยูเหยียบที่แผลเก่าทำให้แผลช่วงที่มีการเย็บไว้ปริแตกออกมาทำให้มีการคาดการณ์กันว่าเขาอาจจะพลาดลงเล่นในเกมที่ทีมหงแดงจะบุกไปเยือนทีมคริสตัลพาเลสในช่วงทุ่มครึ่งวันเสาร์นี้แต่อาจจะกลับมาทันในเกมแดงเดือดในวันที่ สิบเจ็ด เดือนธันวาคมนี้ ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมท็อตแนมฮอสเปอร์เป็นข่าวที่อาจจะเป็นการส่งสัญญาณว่าทีมต้องการซื้อนักเตะกองหน้าเข้ามาเพิ่มเมื่อวานนี้มี press conference ก่อนเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ทีมไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์จะเปิดบ้านทำศึกดาร์บี้แมตช์ต้อนรับการมาเยือนของทีมเวสต์แฮมในวันพฤหัสนี้มีอยู่ช่วงหนึ่งที่อังเก้พอสเตคูกลูผู้จัดการทีมไก่เดือยทองได้พูดถึงสถานการณ์ของทีมที่ยิงประตูได้น้อยว่าตอนนี้เรายังขาดผู้เล่นที่ทำงานในพื้นที่ที่สามถึงแม้ว่าเบรนแนนจอห์นสันและคูลูเซสกี้เริ่มคุ้นเคยปรับตัวกับบทบาทใหม่ของพวกเขาได้มากขึ้นแต่มันจะดีกว่านี้ถ้าเราได้นักเตะกองหน้าเข้ามาเพื่อทำงานในพื้นที่ที่สามมากขึ้นกว่านี้ ข่าวต่อไปเป็นข่าวการเสริมทัพของทีมเสือใต้ฟาบริซิโอโรมาโนและฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กพวกเขาได้รายงานสอดคล้องกันว่าสโมสรบาเยิร์นมิวนิกทีมในลีกบุนเดสลีกาเยอรมันได้บรรลุข้อตกลงกับทีมกรานาดาเพื่อขอซื้อตัวไบรอันซาราโกซานักเตะมิดฟิลด์ริมเส้นทีมชาติสเปนอายุ ยี่สิบสอง ปีของทีมกรานาดาทีมในลีกลาลีกาสเปนเพื่อให้นักเตะย้ายเข้ามาร่วมทีมเสือใต้ในฤดูกาลหน้าอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วด้วยค่าตัว สิบห้า ล้านยูโรนักเตะได้ผ่านการตรวจร่างกายเรียบร้อยแล้วด้วยและนักเตะได้ลงนามในสัญญาอยู่กับทีมเสือใต้จนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบแปด แต่ตอนนี้ทีมเสือใต้ได้ปล่อยตัวให้นักเตะกลับไปให้ทีมกรานาดายืมตัวไปจนจบฤดูกาลนี้เสียก่อนนักเตะจะย้ายเข้ามาร่วมทีมเสือใต้อย่างเป็นทางการในช่วงซัมเมอร์หน้าที่จะถึงนี้ เป็นยังไงบ้างครับกับข่าวที่ทางช่องของเราได้นำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกันถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ